สวัสดีครับพี่น้อง FC สุขุสุขคนครับมื้อนี้กินข้าวกันห้อยสองคนครับพี่น้องครับปิ้งปลาครับ ปิ้งปลาในห้อยลอยเมียครับปิ้งปลาปิ้งไก่ ไม้ละ10 บาทนะครับเด้อพี่น้องครับไม้ละ10 บาทป่นบักเขือ
ตำถั่ว
ป่นบักเขือตำบักทั่วครับพี่น้องครับ
ตำถั่ว เมนูสุดท้ายตำบักถั่วหนีบ่พ้นตำถั่วครับ
เออ เออขันอ้ายโทรหาน่ะเอ้ยพี่น้องครับ
นอนครับ
ฮะ
โอ้ลืมเอาช้อนเอาช้อน
เออขันอ้ายโทรหาจักจังใดพี่น้องเอ้ย
โอ้ยโทรไปเที่ยงคืนแล้ว
อ้าว
อยากหลับเนาะ
นายเลยดิอ้ายโทรหา บ่ได้แหล้ว
แล้วอีอยากหลับเนาะ คนจะนอนเนาะ
มันเดือด มันเดือดพี่น้อง นอนน้ำเขา นอนน้ำเขาเลยหัวเขามาจากลูกแล้ว
เข้าได้อีก เขาบ่มีหูบ่
ไปไหนไปสอบจังหวัดบอกสู้ไอ้ฟังกันสิสอบจังหวัด
บ่ บ่ได้
ฮะ
ได้สอบ
จะสอบจังหวัดไปได้เลย
ได้สอบ
ไปสอบจังหวัดนี่ครับพี่น้องครับว่านี่ครับ ไปสอบจังหวัดแล้วครับ
อย่าเว้าอายเขา
ฮะ
อายเขา
ไม่พัดก็เสียนต้นหมดนี่ บางทีเขาเนี่ยกับมวนอยู่ไปน้องมามันขึ้นในฝนตกห้ำ
คือสิตก บ้านเรากำลังมาตกมาตีห้านี่ตั่ว
ฝนตกห้ำเหมือนกันมั้ง มึงว่าจะไปส่ง
เมือ เมือเนาะ
แห้งอยู่ข้าวเดียวเนาะ แห้งอยู่มันตกข้าวเดียว
ฝนตกห่ำดอกม่วงดอกมีเนาะ ธรรมดาล่ะ แบบมันแห้งคือห่ำข้าวก็บ่แม่นเว้ย ส่ำนี้หญ้าก็โป่งพอแรงแล้วครับพี่น้อง
กินแล้วง่วงจะบริจว
น่าสิยาวเพียงคอก็บ่ได้ออกดอกงัวเจ้าน่ะ
เขาจะไปบ้างยา กล้วยลูกพี่ตอนนี้
เลาล้างมดลูกแล้วบ่
ห้างแล้ว ว่างข้างบนเพิ่น
จะไปเห็นตัวจริงบ่ควายเลา
ยัง มื้อนี้แหละสิเห็น
ไปมื้อนี้บ่
บ่แล้วมึงไม่ผลแล้ว
พ่อใหญ่อูมามิรับเฮ็ดฮอร์โมนครับพี่น้องครับ
แล้วมาติดบอด
ฮอร์โมนเจ้าของบ่มีดอก
เฮ้ย มึงข่อยออกเคิร์กมึงข่อยกูโต
แต่ว่า แต่ไปเฮ็ดฮอร์โมนให้งัวให้ควายไปซั้น
คันสมมติติดบอกอ้ายโลด แม่อยู่เฮือนบอกโลดสมจริง
<laughs>
สมจริง
เจ้าขึ้นบ่ได้ดอกงัวลาดเจ้าน่ะ
ถ้าเรามีพ่อพันธุ์อยู่ปานอยู่
ไปเที่ยวเขาใหญ่ไปดูรีสอร์ทแต่เขาใหญ่
อยู่ยังจำบ่ได้เรียนภาษาอังกฤษ
เขาใหญ่โบราณซ่าของเขาอยู่บ่
บ่
ใครบ่ได้แต่ว่าโบราณซ่าเขา แม่ฟาร์มตกใจอยู่บ่
บ่ได้แบบ ไปเร็วมาเร็ว
ลูกชายนอนมาสุดทางลูกชายเจ้า
เบิดเท่านั้น
ไปกันไปครับไป UMAMI ครับพี่น้อง อาทิตย์หน้าไปอีกวันอาทิตย์หน้า
ที่หนาไปอยู่ ไปรับหน้าที่หนา
เที่ยวอยู่แหละ
เอามันไปลงครับ10 ตัน ทางเสียอ้วนเลย10 ตัน รถพ่วงที่ถอยเขาได้บ่หน้าเขาป่ะ
บ่ได้ดอก
หึถอยเขาดิ
บ่ได้
ได้เอาหัวอวยทั้งหมดถอยเขา
บ่ได้
ถอยเขา
18 ล้อลูกพี่
10 ล้อ10 ล้อดำ
บ่ โอ้แต่ รถปิกอัพยังโยกหน้าโยกหลังอยู่
บ่แม่นบ่ได้บ่ได้ม้วนเขาได้ถอยเขาเอาหัวไปพุ่นจับดากเขานะ ถอยเขาเลย
โอ้เป็นตาบ่ได้จังนี้
ได้ โอ้ยครับบ่ได้คุยขับเองหรอก ห้าง
ทางแคบมันฝ่ามือ
<laughs> แคบบันดี
เอากอไผ่ออกก่อนจั่งสิได้อยู่ดอก กอไผ่ออกก่อน
เออไฟหอดอะไร หายฟาร์มหนัดดีดิ ขยายเขตได้
ได้ยินตัว
น้องพื้นนี่ งัก งัก ตำรวจเนี่ย
ก็เบิ่งทางเจ้าของเข้าไปแหน่บักเลิกหนึ่ง
โอ้ย เกิดเทศบาลเนาะ เคยมันละค่ำหนึ่งบ่ถ้ากินหอดบ่ล่ะ เพิ่งงงคือกันอยู่ทางนี้เฮ็ดงานทางเดียว
ต้องเข้าใจครับพี่น้อง <coughs> นาเพิ่นมันอยู่ลึกครับครึ่งกิโล อยู่ในสูงในห้อง
หน้าหอมหน้าห่วยเนาะก็ได้หน่อยเลย ฝ่าเขาก็ห่วงกันแท้ขาดเลย
<laughs> ไฟใหญ่ไหลลงมาบ่
ว้าย
ซื้อนาได้ดีหลายบ่ น้ำบ่อึดว่าติ
บ่อึดน้ำพี่น้องครับมันจะฝ่าห่วงพี่น้องเอ้ยกันแท้ขาดละลัดละทั้งนั้น หน้าปลายอันอ่าพี่น้องเอ้ยซื้อหน้าดินทรายปลายอันอ่า แล้วต้องฝ้าห้องห่วย กันแท้ขาดลัดละทั้งนั้น
โอ้เห็นเขาปลูกหญ้าอยู่เส้นกุดข้าวปุ้น ได้ดอกหม้อง15ไร่ เขียวเฮ็ดว่าหยังแม่นแม่น
ขอมือบ่ หัวมือ
นาทุ่งนาไร่ใหญ่ๆ3ไร่น่ะ
เออ
คนมาจอดซื้อ3-4คัน
บ่ คือเอาเพชรพันธุ์
ซื้อเพชรพันธุ์เขาไปซื้อไปให้งัวเขาแล้วบ่จัก
คือไปงัว เฮ้ยบนรถเอาเองบ่จับฟาร์มเราบักใหญ่หนึ่ง ฟาร์มเจบักใหญ่หนึ่ง
บ่ ของเจ้บ่ครับ
ไหว
ภูอิหยังฟาร์มภูฟาร์มอิหยัง
เออ
หญ้าเขียวชอุ่มขนาดของเลา
โอ้พี่น้องยูเรีย1,400ครับมื้อเช้านี่หัว บ่ได้ปุ๋ยใส่หน้าดอกปีสิมานี่
มุ่นโพดเด้อคันปานนั้น
1,400บ่ได้ตัว ยูเรียตากระได
ลงนาสิบ่ขึ้น1,500บ่ซั้น
บ่อยู่ดอก
ข้าวแสนละ500
เขาโลละ6 บาท
โลละ16แล้วเว้ย12แล้วเว้ย มันแสนละ1,500
เอาย่ามขายนั้นย่ามข้าวเปลือกนั้น6 บาท9 บาทบ่เห็นบ่
ทำใจครับพี่น้อง
ในหญ้าโลละ80พี่น้องครับ ในหญ้าโลละ80ข้าวโลละ12บาทพี่น้อง สิเกี่ยวใบข้าวให้งัวกินบ่ปีสิมาในเรื่องนี้เนาะ
80ตะลูสี่แหล้ว
ฮะ
80ตะลูสี่แล้วกินนี่มันโลละ400พุ่นนะ
กินนี่บ่โอ้ยพี่น้องมึงเนี่ยครับ
อือ
ความแตกต่างระหว่างข้าวกับหญ้าพี่น้อง
กินนี่บอมบาซ่า
ว่ามันจะได้ปลูกหญ้าขายบ่ <laughs> เป็นแนวนี้บาดนี้
แพงกว่าโลละ5บาทแล้ว
เป็นในเมืองไทยครับ ประเทศเรามีครับพี่น้องครับประเทศไทยเรามี อยากกินนี่โลละ กินนี่โลละ80บ่ <laughs> ข้าวโลละ9 บาท
ลูซี่โลซี่
ข้าวโลละ9ลูซี่โลละ400บ่
ไม่ยาลูซี่โลละ80ยากินนี่บอมบาซ่ากับกินนี่อิหยังอีก
ฮาวาตะยังเกาะยังเกาะ
กินนี่สีม่วง
ยังเกาะมูลาโต
แพง ตะกี้ซื้อโลละ250ว่าคักแล้วครับพี่น้อง
มา
อืม
สิ่งแนวเรือเขาเรียก ฟรีครับสิ่งแนวเรือในห้อยครับพี่น้องครับ
โลละ5บาทครับ
สิ่งแนวเรือฟรีได้พี่น้องเรือพี่น้องต้องการครับสิ่งแนวเรือครับมาตัดเอาฟรีครับ
โลละ5บาทครับ
ให้ปลูกซีไรครับน้องหินแฮครับพี่น้องครับ
แต่แล้วก็ยังมีคนมาขอด้วยเหรอ
<laughs> โน่นนี่แฮปลูกหญ้าซิกแนวเลื่อยพี่น้องเอ้ยโน่นที่แฮปลูกหญ้าซิกแนวเลื่อยครับ โน่นที่แฮปลูกหญ้าซิกแนวเลื่อยพี่น้อง
อืม รับรองมาปลูกต้นเพชรข้างหน้าดินทรายกันแล้วกันนะ
<laughs> มันเป็นธรรมศาสตร์ไอ้ก่อเพชรก่อโจทย์อยู่หน้าอายนะธรรมศาสตร์ธรรมศาสตร์หน้าดินทรายต้องมีก่อเพชรก่อโจทย์ อย่างนั้นกระแทกมันขาดพี่น้องต้องมีก่อเพชรก่อโจทย์ <laughs> ไอ้ดินทรายเขาไม่ต่อเพชรเนี่ยว่าขาดกันแท้พี่น้องครับก่อเพชรยึดหากไว้เอาหากยึดไว้ มันขาดกันแท้นะ ดีกว่าดีก็ปลูกหญ้าแฝกคนนี้น่ะ
52ไร่
<laughs>
มา12ไร่ได้เขา50สอบดีใจขนาด
ว่าแล้ว
เจอหน้าดินเหนียวเข้าไปเขาเฮ็ดหน้า4ไร่เท่านั้นเขาแซงมันปัดเลย
ขายเขาได้40,000ปีนี่ก็ดีใจเลยพี่น้องเอ้ย คอยเป็นอย่างเมียได้เงินครับ ถ้ายังเพิ่นก็เขาแม่ไปรักแม่เขาแม่ไปขายเท่า4สอบ เงิน 7,900 บาทเสียว่าบอกแม่ได้แม่
อะไร
7,000 นะแม่ครับ
อะไร
แม่ขายเขาให้ไปได้แม่ท่าน
อะไร
7,000 ท่านเอ้าอีปลายมันล่ะท่านจักดีเพิ่นว่าคือว่าไม่ทันได้ล่ะว่าท่านแม่ว่าแค่นี้ก็ตัวพี่น้องแค่นี้ก็ตัวนะ
บ่มี เอานิสัยเจ้าของเขาอีหลีเด้ รับเขาไม้แม่มาขายนะ
ไอ้กระตัวแล้วล่ะเนาะ
เอาไหมขายแม่พื้นละ800เอามาขายเราพื้นละ500เห็นปะ
พี่น้องเอ้ย นี่นะครับอยู่กับเพิ่นพี่น้องเว้าโน้หัวม่วนวางได้ก็บ่เครียดคนผู้นี้ครับพี่น้องครับ
บ่มีความจริงครับ
วางได้ก็บ่เครียดครับ ไปสอบจองงวนว่านนี่ก็มาอ้ายว่าซั่น จังหวัดใดใกล้อันทะเลที่สุดเพิ่นว่า
หึ หึ
จังหวัดใดใกล้ทะเลที่สุดสกลนครนครพนมนครปฐมฉะเชิงเทราว่าซั่นว่า นครปฐมเด้อเนาะไกลเนาะนครปฐมละไกลว่า นครปฐมละไกลกรุงเทพกว่าหมู่แล้วว่า
แต่ขนาดซอสยังบ่จือยังเดา ใส่500อายุมันถูก
สสบ่
ส
ถามมาสสบ่อย่างนี้
บ่ได้ถามแล้ว
โอ้
สมาชิกผู้แทนราษฎรมีทั้งหมดกี่คนครับ
เขามาถามตัวลูกพี่คือเบิ่งดูแท้ เขามาถามบ่
บ่ถาม
ฮะลูกพี่มีเมียกี่คนเขามาถามตัว
<laughs> มาถามก็ดีแล้วเนาะ
เบิ่งคลิปหยังคือข้อสอบบ่เบิ่งแต่ได้พี่น้องไปเบิ่งบ่ละคลิปลูกพี่เพิ่นพุ่นแหละ
คนมักเว้ย
แสดงว่าเขตดอนเมืองเนี่ยเอามาออกข้อสอบที่หั่น
เป็นไปแล้ว
อำนวนสส เพื่อไทยได้เลยชนะเลือกตั้ง
เขตหลักสี่
เลือกตั้งซ่อมเนี่ย
แชมป์เก่าตกรอบเลยบ่ ยอมรับความพ่ายแพ้
ยอมรับไปแล้วเกมการเมืองเนาะเกมกีฬาเนาะมีแพ้มีชนะต้องมีวันของเราเนาะ แม้แต่กระบวยยังลอยน้ำมองลองพี่น้องเอ้ยที่มันจมน้ำตลอดเป็นไปบ่ได้เด้ <laughs> ว้าย กระบวยตักกินน้ำลอยน้ำมาลองได้พี่น้องครับจะว่ามันจะจมน้ำตลอดได้เป็นไปบ่ได้เด้ครับ <laughs> ว้าย ลองหมดเสร็จแล้ว
ในโอมีได้คือยังว่าสิลงอยู่พี่น้อง
ฮะ
เป็นลงนายกแล้วเพิ่นว่าสมัยต่อไป
คะแนนเสียงสิแพ้นี่บ่พี่น้องครับ เบิ่งได้แล้วนี่เบิ่งแล้วแล้วนี่แม่เฒ่ากับเมียอยู่เรือนก็บ่เลือกพี่น้องเอ้ยอย่าสิไปหาเฮ็ดครับ เซา
<laughs> เขาบอกแล้ว
<laughs> เมียกับแม่เฒ่าบอกแล้วว่าบ่เอาครับ มันจะลงข้อยก็บ่เอาเจ้าดอกแล้วว่าเซาเฮ็ดแล้วว่า
ข้อยเมื่อยบ่แล้ววะ
ทุกข์แล้วว่าทุกข์มันทุกข์
มักไผมักมัน
ทุกข์ทุกข์อีหลี บ่เห็นไผเล่นการเมืองรวยจักคนพี่น้องเอ้ย
หมา
เบิ่งโลดทุกข์
มาเว้า
ไผรวย
รวยผู้คน
ว้าย บ่มี ถ้ามันสิมาก็ได้มาหลายๆก็ลงอีกแค่นี้ครับ ก็เบิดไปตัว <laughs> อยู่คือเป็นบ่มีนะพี่น้องครับ อยู่ไปนี่แหละ
ไปเรียกลูกขายโอ่ง
พี่น้องด่าแน่สั่งแน่กับอยู่น้ำกันนี่นะพี่น้องครับหายกันแน่จะมีสีสัน เอาน้องหัวมวนน้ำเพิ่นนี่นะในหอยลอยเมียนี่ครับพี่น้องครับ ห่วย หัวลมออกก็ได้นี่ ฝนตกฝนตกหัวลมออกจังหน่อยนี่ห่วย ไปอันมั่นงานพระธาตุนี่หัวลมออกจังหน่อยลมว่อยๆนี่ห่วยย่านนี่หาคู่เด้อพี่น้องเอ้ย
งานดอกไฟมึงเลยบ่ หาคู่บ่ได้ดอก ว่าไปเห็นฟาร์มงัวอยู่หม้องหนึ่งเป็นตาเฮ็ดของเขาเดะ
รู้ไหม
บ่เห็นอยู่หม้องหนึ่ง
โอ้ย
ทางออกไปทาง ม่วง30
ชวนเมียเฮ็ดโลด
แถวไอ้
เมียขันเมียบ่เกี่ยวหญ้านะหมออย่าหาเฮ็ดขันเมียเกี่ยวหญ้าน่ะเฮ็ด
โอ้ย ซัมพ่อเมียเจ้าเกี่ยวหลายแล้วเนาะ
<laughs>
แต่เมียเจ้าเกี่ยวหลายตัวเฮ็ดได้จั่งซั้นข้าวเมียคือจั่งบ่เห็นยอกกระสอบข้าวซอยจักเทื่อ
บ่แม่บ่เฮ็ดอย่าเฮ็ด
เว้าคือคือเลยครับพี่น้อง
<laughs>
เว้าคือครับ เออเขาซอยดอกแล้วเขาเอาเงินให้อยู่เนาะ แม่นๆๆเขาเป็นทุนให้อยู่
ถ้าเมียบ่เฮ็ดอย่าเฮ็ด
เขาเป็นทุนให้อยู่ลืมไป
ปีหน้านี่คันปืนสอบละ 1,400 1,500 นี่บ่พี่น้องครับ ในหญ้าโลละ400โลละ80นี่บ่ง่ายเกี่ยวไปเขาได้ให้งัวปีหน้านี่ครับ ปลูกหญ้าโลด ปลูกหญ้าโลดเขาเฮ็ดแต่พอได้กินพี่น้องครับแต่ปีหน้าคันเขาเป็นราคาจังซี่
อืม อย่าเป็นราคา
บ่แล้วเขาเป็นราคาซ้ำนี่มา9 บาท ขายรอบแรก9 บาทจังซี่นะ
<coughs> แต่ว่าหญ้าลงทุนสูงแม่นของข้อยเด้อล่ะ
ฮะ
เจาะน้ำแผงโซลาร์เซลล์30,000บ่อยู่เดะ
ทำอะไรก็ต้องการลงทุนความเสี่ยงมันต้องมี อยู่ดีๆสิได้เป็นล้านโลดเป็นไปบ่ได้
แต่ว่าลงทุนหนักเติบอยู่เดะเบิ่งทรงแล้ว แต่ว่าก็คุ้มอยู่คันใช้ได้10 ปี
เห็น
ถึงบ่
หึ
ถึงบ่โซลาร์เซลล์
10 ปี
10 ปี
ถึง ระบบกาวดี
ถึงเนาะ
ถึงระบบกาวจะว่างดีว่างระบบกาวให้ดีครับในฟ้าโล่งจะให้เกิด การอากเชื่อมดีๆบัดกีดีๆ ถึงตอนเข่าสาย หนีบดีๆให้มันอาก
มันสิไปพังมันสิไปพังมาแต่ซัมเมอร์แหล้วเนาะ
หามีรอยอาก แม่น
ตัวล่างแหล้ว
ฝ้าลง อันตรายคือฝ้าลง
อ้าวสับสวิตช์มันสิลงกันได้คือเก่าอยู่ซั้นบ่เราเซาใช้แนวซี้
บ่แน่นอนเด้ครับ
เราสับสวิตช์ออก
ไฟกระชากครับ
บ่ อืมมีส่วนคือกัน
ไฟกระชากก็มีส่วนคือกันเดี๋ยวสุว่าแต่อัน
สิว่าแต่เครื่องเขาบ่ดีว่าติ
เดี๋ยวสุว่าแต่เครื่องเขาบ่ดีมีผลต่ออันเบิดต่อเครื่องอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์มันเป็นสิ่งที่ลี้ลับ
อืม
มันสิ่งลี้ลับ คือจะตายมันก็ตายคือจะเสียมันก็เสียอุปกรณ์เสริมเองมันก็มี
มดเข้าไปกัดหนูเข้าไปแหย่
ซ้ำปลั๊กไฟแล้วหมดเขาเปิดสวิตช์บ่ติดก็มีกันต่อเห็นบ่
อืม
เท่านั้นแหล้ว
เป็นไป
เอ้า ขับรถน้องหอมมวลครับพี่น้องครับดีใจน้ำครับเพิ่นไปสอบทองวนครับพี่น้องครับ วิได้ก็คือติดจ้างผู้พละไม่แหละครับพี่น้องครับ
บ้า อยู่นี่คือเก่าครับ
<laughs>
เป่าอร่วยอาเรียไปเลย เป่าอร่วยอาเรียไปเลย
เอาสำหรับคลิปนี้ครับมาสวัสดีครับ